สวัสดีค่ะพักชมข่าวกันสักครู่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเรียกประชุมผู้บริหารกฟผ.เพื่อหาทางยุติการชุมนุมของกลุ่มคัดค้านการแปรรูปแต่อย่างไร้ทางออกค่ะ นายสิทธิพร รัตโนภาสผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
มันพูดได้มัน
รัฐบาลห่วงเรื่องว่าปัญหาอาจบานปลายเพราะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่ใช่พนักงานกฟผ.
วนไปวนมานะครับ คือเราก็ไม่รู้จะตั้งเงื่อนไขยังไงกับ เพราะว่า
เริ่มเข้ามาชุมนุมมากขึ้น
ฝ่ายนึงไม่เจรจาด้วย
และแกนนำสหภาพไม่ยอมหารือด้วยจึงยังไม่ทราบว่าจะหาทางออกได้อย่างไรส่วนการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกฟผ.ที่มติคณะรัฐมนตรีมีกำหนดจัดตั้งในวันที่ 1 มีนาคมนี้แม้ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะยื่นข้อเรียกร้องให้ยุติการจัดตั้งแต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือไม่คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของกฟผ.ทั้งหมด อย่างไรก็ตามผู้ว่าการกฟผ.ยอมรับว่าการชุมนุมมีทั้งผู้คัดค้านการแปรรูปและผู้ที่ไม่พอใจการจัดสรรหุ้นเพราะมติคณะรัฐมนตรีไม่ได้จัดสรรหุ้นให้พนักงานตามข้อเรียกร้องของพนักงานก่อนหน้านี้ ทางนี้สหภาพแรงงานกฟผ.ระบุว่าการชุมนุมคัดค้านการแปรรูปจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงเสาร์อาทิตย์จะเป็นการจัดงานแบบวันครอบครัวโดยจะพาลูกหลานของพนักงานมาร่วมกิจกรรมแบบผ่อนคลายเพื่อยึดพื้นที่ไว้สำหรับการชุมนุมต่อในวันทำการสัปดาห์หน้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยานหลักฐานสำคัญที่สามารถมัดตัวผู้ต้องหาชาวอิสราเอลที่สังหารภรรยาอย่างโหดเหี้ยมได้ พลตำรวจตรีจักรทิพย์กุญชร ณ อยุธยารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงภายหลังประชุมพนักงานสอบสวนและผู้เชี่ยวชาญว่าได้พยานหลักฐานสำคัญคือเจ้าของร้านขายมีดย่านโบเบ้ที่นายเอริโคเฮนชาวอิสราเอลไปซื้อมีดหั่นผักขนาด 11 นิ้วครึ่งและ 6 นิ้วครึ่งมาให้การและชี้ภาพถ่ายผู้ต้องหาโดยชนวนเหตุการณ์สังหารมาจากปัญหาความขัดแย้งรุนแรงส่วนตัวที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลคาดว่าวันจันทร์นี้ครอบครัวของนางแครอนภรรยาจะส่งตัวอย่าง DNA มาให้โดยพนักงานสอบสวนจะส่งศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาและจะสรุปสำนวนการสอบสวนให้อัยการภายใน1 เดือน วันเดียวกันคณะทำงานเปิดเผยถึงการตรวจชิ้นส่วนศพนางแครอนพบว่าผู้ตายถูกผู้ที่ชำนาญการใช้มีดสังหารอย่างโหดเหี้ยมก่อนชำแหละและเลาะชิ้นเนื้ออย่างเชี่ยวชาญทิ้งคลองเพื่ออำพรางคดีซึ่งสอดคล้องกับที่นายเอลี่ผู้ต้องหาเคยเป็นพ่อครัวและช่างตัดผมมาก่อนจึงมีความชำนาญในการใช้มีดส่วนนายเอลี่เองยืนยันว่ายังคงรักภรรยาและไม่มีเหตุผลที่จะสังหารแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบร่างไร้วิญญาณของประธานาธิบดีแห่งมาซิโดเนียและผู้โดยสารอีก 8 คนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในบอสเนียค่ะ สาธารณรัฐบอสเนียและมาซิโดเนียประกาศให้วันนี้เป็นวันแห่งการไว้อาลัยต่อการจากไปของประธานาธิบดีบอริส ไทคอฟสกี้วัย 47 ปี ในขณะที่นานาประเทศทั่วโลกยังคงส่งสารแสดงความเสียใจไปยังสาธารณรัฐมาซิโดเนีย ส่วนความคืบหน้าในการปฏิบัติการค้นหานั้นเฮลิคอปเตอร์ค้นหาได้ตรวจพบซากเครื่องบินตกในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงซาราเยโวตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ซึ่งกินเวลากว่า 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่ช่วงเวลาเกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าพื้นที่ที่เครื่องบินตกดังกล่าวเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยกับระเบิดจากสงครามบอสเนียระหว่างปี 2535 ถึง 2538 สำหรับผู้ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีของมาซิโดเนียคือนายรูปโก จดานอฟสกี้ประธานรัฐสภาค่ะ ติดตามชมข่าวกันได้อีกครั้งในเวลา 1 นาฬิกานะคะช่วงนี้ไปติดตามชมรายการถึงลูกถึงคนกันต่อสวัสดีค่ะ